อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งในช่องครูโด่ง Coin คลิปนี้ อี พี นี้ก็ต้องบอกว่า ช่องครูโด่ง Coin ขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอย่างสูงนะครับ หลายท่านกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆแบบนี้ ช่องครูโด่ง Coin ครูโด่งพูดเสมอเราเป็นช่องอีกหนึ่งช่องทางเลือกนะครับ ให้กับคนที่สนใจในการสะสมเหรียญสะสมธนบัตร ได้เข้ามาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเหรียญ แล้วก็บางครั้งเราก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อนำมาสะสมด้วย คลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญกษาปณ์อีกหนึ่งเหรียญ ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ต้องบอกว่าคนที่ เก่าๆ หรือว่าใครที่มีเหรียญแบบนี้เก็บสะสมไว้โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับครูโด่งอยากให้ดูเหรียญกษาปณ์เหรียญแบบนี้รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวลองเข้ามาดูเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้นะครับ เป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นทองเหลือง เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ ปีพศสองห้าสองสาม เหรียญห้าสิบสตางค์พศสองห้าสองสามนะครับ ต้องบอกว่า โอ้ปัจจุบันนี้ผ่านมากี่ปีแล้วเนี่ย ยี่สิบกว่าปี เหรียญนี้หลายคนไม่ทราบนะครับ บางคนไม่รู้ว่ามีราคาถามว่ามีราคาไหม ก็เกินหน้าเหรียญไปแล้วนะครับเนี่ย ปัจจุบันนี้นะครับ เกินหน้าเหรียญไปแล้วเนี่ย ปีสองสาม แต่หลายคนยังไม่รู้นะครับว่ามีเหรียญสองสามที่ปั๊มออกมาแล้วเขาเรียกว่าเป็นเหรียญ error coin หลายคนยังสอบถามเลยครูโด่งขอสอบสอบถามหน่อย เหรียญนี้แม่เขามีอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาให้มาสอบถามว่าแบบนี้มันมีราคาไหมมีราคานะครับ เดี๋ยวครูโด่งให้ดูเลย ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ใครมีเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองพันห้าร้อย ยี่สิบสามลองลองดูนะครูโด่งหยิบเหรียญให้ดูเลยมาเปรียบเทียบให้ดูเลยเนี่ย ไม่ให้เสียเวลานะครับ นี่เห็นไหม เดี๋ยวจะขยายนิดนึงเนาะจะได้เห็นชัดๆนี่ครับ นี่เห็นไหมนี่เป็นเหรียญปกตินะครับ ด้านขวามือเป็นเหรียญปกติเห็นไหมครับ ด้านขวามือเป็นเหรียญปกติ นี่ ห้าสิบสตางค์นะครับสองห้าสองสามส่วนด้านนี้จะเห็นนะครับว่า มีความผิดปกติอยู่ตรงนี้นะครับ มีความผิดปกติอยู่ตรงนี้ เหรียญที่เห็นนี้ เป็นเหรียญปั๊มซ้ำนะครับ ขยับให้ดูเห็นเห็นจะๆดีกว่าเนาะหลายคนต้องทราบต้องบอกจริงๆว่าหลายคนไม่รู้นะครับว่าเหรียญแบบนี้ราคาสูงนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย แบบเนี้ย เห็นไหมครับเนี่ยเหรียญแบบนี้เป็นเหรียญปั๊มซ้ำนะครับ เนี่ย เนี่ยแบบเนี้ยจะเห็นมี พระบรมสายาถาสาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าปั๊มทับลงมาอีกทีหนึ่งเนี่ย ลักษณะนี้คือปั๊มขึ้นรูปมาก่อนแล้วเสร็จแล้วนะครับแต่ว่ากระบวนการดีดออกจากแม่พิมพ์ดีดไม่หมดนะครับคือดีดออกไปแล้วเหลือครึ่งหนึ่งแล้วปั๊มทับลงมาอีกทีหนึ่งเนี่ยเนี่ยก็ออกมาแนวนี้นะครับอันนี้คือด้านหัวนะครับมาลองดูด้านก้อย เห็นไหมครับนี่ด้านก้อยก็ออกมาเช่นเดียวกันเลย องศาเดียวกันนะครับเนี่ยองศาเดียวกัน เนี่ยครับผมด้านหน้าด้านหลังเนี่ยองศาเดียวกันนะครับ นี่เห็นไหมครับด้านหน้าด้านหลังเนี่ยองศาเดียวกันใครมีเหรียญครูครูโด่งเห็นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสามเนี่ยเหรียญห้าสิบสตางค์เนี่ยมีเยอะนะครับ แต่หลายคนไม่รู้ว่าเหรียญแบบนี้มีราคาก็ลองลองดูนะครับเนี่ยก็ตั้งแต่สามร้อยจนถึงหลักพันบาทนะครับลักษณะเนี่ยเนี่ย สามร้อยจนถึงหลักพันบาทใครมีเหรียญ ห้าสิบสตางค์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ลองลองตรวจสอบดูนะถ้าเป็นแบบนี้นะครับแล้วหาที่ขายที่จำหน่ายไม่ได้ทักทายครูโด่งมานะครับแต่ก็ขอนิดนึงอย่าแพงมากเนาะ เพราะว่าเออเฮ้ยเราซื้อมาก็เชื่อซื้อในการสะสมนะครับก็ถือว่าแบ่งๆปันกันไปนะ ก็โอเคนะครับอันนี้เป็นเหรียญปกติแล้วก็อันนี้เป็นเหรียญปั๊มซ้ำปั๊มซ้อนแต่เหรียญนี้ออกมาในลักษณะของเป็นเหรียญแทบจะเป็น ยู เอ็น ซี เลยเพราะว่าที่ครูโด่งได้มาคือคน พี่ที่เขาเก็บสะสมไว้นี่เขารักษาอย่างดีเลยนะครับใส่เมาส์ใส่ตลับเอาไว้อย่างดีเลยเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ราคาก็จะสูงแต่ถ้าเกิดเก่าๆแล้วเป็นแบบนี้ราคาก็อาจจะลดลงมานิดหนึ่งนี่คือเรื่องราวดีๆที่ครูโด่งอยากจะมาบอกนะครับสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
언젠가부터였을까. 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart 이 맘 전하고 싶어. Then you be my valentine.